You're insecure, don't know what for. You're turning heads when you
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับพี่ๆก็คือนิสิตคณะเภสัชศาสตร์ชั้นปีที่5นะครับวันนี้เราจะมาแนะนำให้รู้จักกันว่าเภสัชเป็นยังไง
Everyone else in the room.
ก็อย่างที่น้องเคยเห็นนะคะพี่ขอแบ่งบทบาทเป็นสองแบบหลักๆแล้วกันนะคะก็คือบทบาทแรกเนี่ยที่น้องเห็นก็จะเป็นเหมือนเป็นเบื้องหน้าก็คือเป็นเภสัชกรตามร้านยาก็คือขายยากับคนที่เขาเดินเข้ามาซื้อแล้วก็มีความเจ็บป่วยเบื้องต้นเภสัชกรก็สามารถวินิจฉัยแล้วก็จ่ายได้นะคะส่วนอีกด้านหนึ่งก็คือเภสัชกรที่อยู่ตามโรงพยาบาลก็คือจะตรวจสอบรายการยาที่คุณหมอได้สั่งมานะคะ แล้วก็ตรวจสอบว่ามีความคลาดเคลื่อนตรงไหนหรือว่ามีอะไรที่ต้องปรับเปลี่ยนหรือเปล่านะคะแล้วก็ อีกภาพหนึ่งที่น้องๆอาจจะยังไม่ค่อยได้เห็นจนคุ้นชินนักก็คือ เภสัชกรที่อยู่ตามโรงงานที่คุมการผลิตแล้วก็พัฒนาสูตรตำรับซึ่งกว่าจะได้มาเป็นยาเนี่ยก็ต้องมีการทดลองกันมากมายเลยทีเดียวนะคะกับอีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นกลุ่มที่ทำการวิจัยยากว่าจะมาเป็นยาเนี่ยเขาก็ต้องใช้เวลาหลายสิบปีเลยทีเดียวนะคะ
Everyone else but you. Baby, you light up my world like no.
ที่พูดไว้ว่าใช้เวลาหลายสิบปีนั้นเนี่ยนะครับก่อนอื่นเลยเราต้องหาก่อนว่าเราจะเอาสารอะไรที่จะมาทำเป็นยาสารนั้นๆเนี่ยเราอาจจะสังเคราะห์ทางเคมีขึ้นมาก็ได้โดยนักเภสัชเคมีหรือเราอาจจะไปสกัดสารนี้มาจากธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรดินหรือว่าเชื้อจุลินทรีย์เช่นถ้าเราเป็นสมุนไพรเนี่ยน้องๆอาจจะรู้จักเป็นเอาอะไรดีโป๊ยกั๊กที่เราสามารถนำมาทำเป็นยาโอเซลทามิเวียต้านไวรัสได้ใช่ไหมครับหรือว่าเราอาจจะนำมาจากเชื้อจุลินทรีย์ซึ่งน้องๆอาจจะรู้จักกันดีในยาของเพนิซิลลินซึ่งพัฒนามาจากเชื้อจุลินทรีย์เช่นเดียวกันหลังจากที่เราได้สารที่เราคิดว่าน่าจะมาพัฒนาเป็นยาแล้วเราก็จะนำสารนั้นเนี่ยมาทดสอบต่อโดยทดสอบว่าสารนั้นเนี่ยมันมีพิษมากน้อยเพียงไรถ้าสารนั้นมีพิษมากเราก็จะไม่ทำการศึกษาต่อเนื่องจากเป็นอันตรายต่อ คนเราถ้าเราเอามาใช้เป็นยาแต่ถ้าสารนั้นเนี่ยเราสามารถทดสอบแล้วว่ามีพิษในการเกิดอันตรายเนี่ยต่อคนเราต่ำเราก็จะมาพัฒนาต่อให้กลายมาว่าสารนั้นเนี่ยมีฤทธิ์ทางเภสัชวิทยาหรือมีฤทธิ์ในการรักษาโรคเนี่ยโรคอะไรได้บ้าง ถ้าเราทดสอบแล้วว่าสารที่เรานำมาเนี่ยมีคุณสมบัติในการรักษาโรคได้เราก็จะมาพัฒนาเป็นยาในที่สุดครับ
ค่ะแล้วจากที่เราได้สารที่เราคิดว่าน่าจะทำเป็นยาได้ใช่ไหมคะเราก็จะต้องไปเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปก็คือพัฒนาสูตรตำรับให้สามารถนำไปรับประทานได้ง่ายขึ้น อย่างเช่นทำเป็นยาเม็ดยาแคปซูล หรือว่าจะทำเป็นยาน้ำเชื่อมสำหรับเด็กนะคะแล้วก็อาจจะมียาในรูปแบบอื่นๆอีกนะคะแล้วก็หลังจากที่เราได้ยาที่เราคิดว่าใช้ได้แล้วแต่ว่าจะนำไปขายเลยได้ไหมก็ยังไม่ได้นะคะก็คือจะต้องผ่านการทดสอบก่อนว่าเข้ามาตรฐานที่กำหนดไว้ไหมมีปริมาณยาตามที่ระบุไว้หรือเปล่าหรือว่ามีการปนเปื้อนอะไรหรือเปล่านะคะจากนั้นเนี่ยเมื่อเราทดสอบเรียบร้อยแล้วเราก็จะเข้าสู่การนำไปขึ้นทะเบียนกับหน่วยงานราชการนะคะ
But if I should break, if I should fall away, what am I to do?
ส่วนพี่ๆสองคนนะครับเราสองคนอยู่ภาคเภสัชวิทยาและสรีรวิทยาพี่สองคนก็จะอยู่ในงานของส่วนงานวิจัยและพัฒนาในส่วนของการดูสารที่เราเตรียมมาว่ามีฤทธิ์หรือมีพิษอย่างไรที่จะสามารถนำมาพัฒนาต่อเป็นยาได้หรือไม่ที่พี่เองก็จะทำเกี่ยวกับพวกสัตว์ทดลองดูว่าสารนั้นมีพิษไหมสารนั้นมีฤทธิ์หรือเปล่าถ้าสารนั้นมีฤทธิ์เราก็จะส่งต่อไปให้ เภสัชกรอีกกลุ่มหนึ่งเพื่อพัฒนาเป็นยาต่อไป
Walk a little line, get the balance right.
ก่อนอื่นก็คือยินดีต้อนรับก่อนที่เราจะเข้ามาเป็นวิชาชีพเดียวกันนะคะแต่สำหรับ น้องจะคิดว่าเราจะ ทำยังไงถ้าเกิดว่าอยากจะเข้ามาเป็นเภสัชกรพี่คิดว่าถ้าน้องๆมีใจรักเนี่ยถึงแม้ว่าเจออุปสรรคหรือว่าความยากลำบากอะไรน้องก็สามารถผ่านไปได้เนาะแล้วก็ จริงๆก็คือถึงแม้ว่า เข้ามาใน สายนี้เนี่ย มันก็หนักไหม
หนักนะแต่ก็
ก็มีบ้างแต่ก็ผ่านไปได้ใช่ไหมคะ
โอเค
เออจริงๆแล้วอ่ะช่วงเวลาเรียนอ่ะอาจจะดูว่ามันหนักแต่พอน้องๆจบไปแล้วน้องจะรู้สึกว่ามันภาคภูมิใจนะคะ
ใช่ใช่ ส่วนพี่นะครับก็ขอยินดีต้อนรับเหมือนกันสำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจงานทางด้านอยากมาเรียนทางด้านสายเภสัชกร ใน VDO ที่ผ่านมานี้น้องก็จะได้เห็นว่ามุมมองของหน้าที่ของเภสัชกรเนี่ยมีหลากหลายแตกต่างกันไป น้องหลายคนอาจจะรู้แล้วหรือน้องหลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้พี่ก็หวังว่า VDO เนี้ยจะเป็นตัวทางเลือกหนึ่งทำให้น้องช่วยตัดสินใจว่าน้องอ่ะชอบทางด้านงานสายวิชาชีพเภสัชกรหรือเปล่าถ้าน้องชอบทางด้านสายวิชาชีพเภสัชกรพี่ก็ยินดีต้อนรับน้องเข้าสู่สายวิชาชีพเภสัชกรด้วยกันหวังว่าเราคงได้พบกันในเร็วๆนี้นะครับ
I'll give you all that I have to give and more.
แล้วเจอกันนะครับ
แล้วเจอกันนะคะ
But don't let me fall. You'll be the one that I love forevermore. I'll be here holding you high above it all. But don't let